วิธีการแต่งตัวแบบ Less is more นะคะ น้อยแต่มากค่ะ เป็น detail ที่ไม่เยอะหรือลายที่ไม่ได้โอกอากจนเกินไป เราจะต้อง balance เรื่องของสีเรื่องของลายในการ mix and match เนี่ยให้ถูกจุดนะคะ น้อยมากเลยแต่ว่ามันดูดีดูแพงไม่เยอะจนเกินไป สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ วันนี้นะคะแอนก็มี trick and tip ดีๆ มาแนะนำเหมือนเคยแน่นอนในเรื่องของศาสตร์ด้านการแต่งตัวเนาะ ใครมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็กด subscribe ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะติดตามในเรื่องของศาสตร์ด้านการแต่งตัวได้ความรู้ในเรื่องของการแต่งตัวเนาะเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำวิธีการแต่งตัวแบบ Less is more นะคะ น้อยแต่มากค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนแอนต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้แอนไม่ได้มาบอกหรือว่ามาแนะนำ item ต่างๆนะคะ วันนี้คลิปนี้จะเป็น key message เลยของคำว่า Less is more นะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยจด key message พวกนี้และนำไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะสไตล์ไหนนะคะ คุณก็ต้องใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะมีลุคที่น้อยแต่มาก หรือถ้าพูดกันง่าย ๆว่า น้อยแต่ดูแพงนั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ Less is more เนี่ยมันมาจากคำนิยามของ minimalist style นั่นเองค่ะทุกคน สไตล์ที่สะท้อนความเป็น Less is more มากที่สุดคือ quiet luxury ค่ะทุกคน ก็คือความเรียบ เรียบเรียบเงียบเงียบแต่มันดูแพง มันดูแพงตั้งแต่เนื้อผ้าวัตถุดิบ การตัดเย็บนะคะ ถึงจะต่อให้เป็นการ match ที่ basic มากๆเลย ไม่ได้มีอะไรที่ตะโกนออกมาเลยว่าฉันใส่ของแพงนะคะ แต่มันดูแพงนั่นแหละค่ะ เขาเลยนิยามว่า quiet luxury เนี่ยเป็นสไตล์ที่ขยายคำว่า Less is more ได้ดีที่สุดนะคะ ทีนี้แอนก็เลยอยากจะมาแนะนำสี่หัวข้อด้วยกันนะคะ ว่า key message ตรงนี้แหละที่ทุกคนอะเมื่อไหร่ที่เอาไปประยุกต์กับตัวเองอะคุณจะมีความเป็น Less is more หรือเรียกง่ายๆว่าแต่งน้อยแต่ดูแพงแน่นอน เราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ simplicity นั่นเองค่ะทุกคน หรือว่าย่อมาจาก simple ค่ะทุกคน การแต่งตัวแบบ Less is more นะคะ อันนี้เราพูดถึงการแต่งตัวเนาะ เราก็จะต้องเลือกนะคะในเรื่องของเสื้อผ้านะที่เป็น timeless นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่า timeless เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเล่นสีไม่ได้ เราเล่นลายไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเล่นทั้งสีเล่นทั้งลายได้ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูว่าเสื้อผ้า timeless เป็นยังไง ไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ แอนอธิบายไว้ละเอียดมากๆนะคะ ก็ถ้าเป็น Less is more เนี่ยก็แนะนำให้เลือกเสื้อผ้าที่เป็น timeless เนาะแล้วก็สามารถเล่นสีได้นะคะ เอามาปรับประยุกต์ mix and match ได้นะคะ แต่ว่าเป็น detail ที่ไม่เยอะหรือลายที่ไม่ได้โอกอากจนเกินไปหรือฉูดฉาดจนเกินไปนั่นเองนะคะ ตาม reference ที่ทุกคนเห็นเลยจะเห็นว่ามันดูน้อยแต่ว่ามันดูแพง <laughs> นะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือ naturality ค่ะ หรือว่า natural นั่นเองค่ะทุกคน แน่นอนนะคะกลิ่นอายของความเป็น less is more เนี่ยน้อยแต่มากเนี่ย จริงๆแล้วเวลาที่เขาออกแบบบ้านหรือว่าสไตล์ minimalist อะค่ะมันจะมีการจำกัดสีอยู่นิดนึง แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการแต่งตัวมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใส่ได้แค่สีขาวเทาดำหรือว่าเป็นแค่ earth tone หรือ neutral เท่านั้นนะคะ Less is more เนี่ยสามารถที่จะใช้วงล้อสี color wheel นะคะทั้ง warm tone และ cool tone นะคะมาสามารถที่จะเลือกนะคะเฉดสีมา match ได้นะคะ natural ก็คือเลือกโทนสีที่มันดูมีความ natural หน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะเรียนรู้เจาะลึกในศาสตร์ด้านการแต่งตัวในเรื่องของ part สี แล้วก็ part body type นะคะ อันนี้แอนแนะนำคลาสนี้เลยนะ หก ทฤษฎีปรับลุคใหม่ที่ใช่กว่าเดิมเนาะที่แอนโปรโมทไปเกือบทุกๆคลิปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวสไตล์ไหน คุณต้องเรียนพื้นฐานตรงนี้ ถ้าคุณเรียนพื้นฐานเจาะลึกตรงนี้นะคะ คุณจะสามารถแต่งตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วว่าเรียนแค่ครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวอะทุกคน แต่ปรับลุคของทุกคนได้ไปตลอดชีวิต มันคุ้มค่ามากๆ แล้วเพื่อนๆก็เริ่มทยอยลงมาเรียนกันแล้วนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ค่าเรียนเนี่ยก็พันต้นๆเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะคะ แอนก็จะมีแบบสามแบบให้เลือกเนาะ private class นะคะ ก็คือมาเจอตัวกันเลยนะคะ มีทั้งทฤษฎีและเวิร์กช็อปนะคะ ราคานะคะ แอนให้แค่เพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ต่อมานะคะแบบ Zoom call นะคะ ก็เหมือนกันเลยเป็น private แต่เพียงแค่เราไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆเนาะ ก็คือ Zoom call คุยกัน ราคาเนี่ยก็ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ส่วนสุดท้ายนะคะ คลาสออนไลน์นั่นเองก็คือเรียนตอนไหนก็ได้ เรียนซ้ำได้ตลอดเลยนะคะ สะดวกตอนไหนก็เรียนตอนนั้นนะคะ เรียนเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแตกต่างกันที่ลักษณะการเรียนนะคะ แล้วก็การพูดคุยที่ได้เจอตัวกันนะเนาะ แต่ว่าก็สามารถที่จะถามหลังไมค์ได้นะคะ คลาสออนไลน์เนี่ยก็อยู่ที่เพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แอนบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ตัวแอนเองเนี่ยเรียนเป็นหลักแสนหลักหมื่นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มลงทุนครั้งเดียว แต่ว่าเปลี่ยนการแต่งตัวได้ดีไปตลอดชีวิตเลยนะ ก็มาเรียนในเรื่องของ part สีนะคะ เพราะว่า Less is more เนี่ยก็สามารถที่จะใช้โทนสีได้ เพราะโทนสีเนี่ยมันมีหลายเฉดหลายโทนค่ะทุกคนนะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องของ balance ค่ะ balance เนี่ยนะคะ เวลาการออกแบบเนี่ย เวลาที่เราจะออกแบบแบบ less is more เนี่ย เราจะต้องมีพื้นที่นะคะที่วางตำแหน่งการออกแบบเนี่ยให้ดี ทีนี้เวลาที่เราจะแต่งตัวเหมือนกันเลยค่ะทุกคน เวลาที่เราจะ mix and match นะคะ หรือว่าองค์ประกอบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเลือกเสื้อลายลายมาเนาะ เป็น timeless เหมือนกันแหละ แต่เป็นลาย ทีเนี้ยเวลาเราเลือกลายอะค่ะ มันอาจจะต้องมีลายแค่จุดเดียวไหม เราจะต้อง balance เรื่องของสีเรื่องของลายในการ mix and match เนี่ยให้ถูกจุดนะคะ มันก็จะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูออกมาเป็น less is more ได้ดีค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ ในเรื่องของ space ค่ะ เหมือนกันค่ะทุกคน การออกแบบนะคะ less is more เนี่ยจะต้องมี space พื้นที่จัดวางองค์ประกอบให้มันดูดีใช่ไหมคะ ในขณะที่เราจะมาแต่งตัวเหมือนกันเลยค่ะ space เนี่ยมันมีเยอะใช่ไหมพื้นที่ในร่างกายเราเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งมากเลยที่เราสามารถที่จะใช้งานมันได้ แต่เวลาที่เราจะแต่งตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้แอนใส่เข็มขัดถูกไหมคะ แอนก็จะไม่ใส่สร้อยคอแล้วนะคะ แอนก็จะเลือกที่เป็นต่างหูเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีความ less is more อยู่ ก็คือน้อยมากเลย แต่ว่ามันดูดีดูแพงไม่เยอะจนเกินไป space เนี่ยก็คือหมายความว่าให้เราอะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในลุค overall ของเราเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะคะ ให้มันมีสักจุดใดจุดหนึ่งที่มันโอเค balance กับ space เนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็เราจะต้อง balance แล้วก็สร้าง space ให้กับลุคของ less is more เนี่ยให้มันองค์ประกอบให้มันดูน้อยที่สุด แต่ว่ามันดูแพง <laughs> นะคะ ก็นี่คือความเป็น less is more นั่นเองนะคะ และในเร็วๆนี้นะคะทุกคนแอนก็มีไอเดียเนาะว่าอยากจะเปิดคลาสอีกคลาสหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคลาสแบบ อีบุ๊กเนาะ ราคาก็จะ drop ลงมาให้อีกนะคะ แต่ว่ามันเป็นไอเดียที่แอนน่ะคิดมาว่าแอนอยากจะสอนนะคะ แชร์เทคนิคนะคะ ประมาณ สามสิบ เทคนิค เพราะตอนนี้เขียนมาได้แล้วประมาณ สามสิบ เทคนิค ถ้ามีมากกว่านั้นเดี๋ยวยัดเข้าไปให้อีกนะคะ ก็คือเรียนครั้งเดียวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาทฤษฎีนี้ไปใช้ได้ตลอดเลย ก็ สามสิบ เทคนิคปรับลุคให้ดูแพงนั่นเองนะคะ ก็จริงๆนะคะ คลาสนี้เท่าที่แอนวางมาเนี่ย แอนคิดว่าราคาเต็มจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ สามพันเก้าร้อย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย แอนตั้งใจว่าจะให้ราคานะคะ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็น อีบุ๊กเนาะ ไม่ได้เป็นคลาสออนไลน์ที่แอนมานั่งพูด แต่จะเป็น อีบุ๊กที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แอนจะส่งให้เลย และทุกคนเก็บไว้เลย แล้วเอามาใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ บอกว่าคุ้มมากจริงๆนะคะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ย คอมเมนต์มาให้แอนหน่อยนะคะ แอนจะได้ไปทำคลาสนี้มาให้นะคะ แต่ถ้ายังไม่มีใครสนใจ แอนก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเนาะ เพราะว่าวิธีการที่แอนจะทำคลาสแต่ละคลาสเนี่ยใช้เวลานานมากทุกคน เพราะว่าแอนจะต้องทำในส่วนของสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ ทีเนี้ยวิธีการหาข้อมูลนะคะ มันก็ค่อนข้างเยอะและใช้เวลานาน ถ้ามีเพื่อนๆสนใจเยอะ แอนก็ยินดีที่จะเปิดให้นะคะ ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ก็อยากวันนี้อยากจะแต่งตัวแบบนี้ลองไปหาดู เอ้ย อันนี้ข้อ ยี่สิบ อ่ะ เราลองลองแมทดู มันก็จะได้เป็นลุคที่ดูแพงนะคะ หรือว่ากลิ่นอายของความเป็น less is more นั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็คือ สี่ ข้อสำหรับการแต่งตัวแบบ less is more น้อยแต่มากค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ใครไม่เข้าใจตรงไหน หรือมีไอเดียอะไรโยนโยนกันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้แอนได้เลยนะคะทุกคน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ